ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ข่าวด่วนประกาศเตือนพื้นที่เสี่ยงภัยพิบัติฝนตกหนักสีเหลือง 13 จังหวัด รับมือวันนี้ถึงพรุ่งนี้พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องเตือนภัยพิบัติพฤหัสบดีที่ 17 มีนาคม โดยล่าสุดในวันนี้กรมอุตุออกประกาศแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยพิบัติฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงประจำวันพฤหัสบดีที่ 17 มีนาคม 2565 ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาของวันพฤหัสบดีจนถึง 6 นาฬิกาของวันศุกร์บริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยปานกลางพื้นที่สีเหลืองเน้นบริเวณจังหวัดบึงกาฬหนองคายอุดรธานีเลยหนองบัวลำพูขอนแก่นชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีและอำนาจเจริญขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยดังกล่าวระวังอันตรายจากพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและอาจจะมีลูกเห็บตกบางพื้นที่รวมถึงฟ้าร้องฟ้าผ่าขอให้หลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันระวังความเสียหายอันจะเกิดต่อพืชผลทางการเกษตรไว้ด้วยหากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบเป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่องหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสารเพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ